หนูดับเผ็ดมาดีกว่ากินปลานึ่งดีกว่าค่ะแม่ ขาวจั๊วะมากเลยค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก โอ้ชอบอันนี้มากเลยค่ะ ไม่เหมือนปลานึ่งบ๊วยที่หนูเคยกินเลยอะ ด้วยความที่เครื่องเขาไม่เหมือนนะคะ เขาจะมีกลิ่นหอมๆของตะไคร้กับข่าด้วยอะ ปกติหนูจะได้แต่กลิ่นขิงอย่างเดียวเนาะ
ค่ะ
อันนี้เหมือนมันมีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วพอเราใส่บ๊วยลงไปนึ่งด้วยอ่ะเขาจะ เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆ
ค่ะเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆค่ะ
อร่อยมากกินง่ายมากเลยนะคะ คือถ้าเป็นนึ่งซีอิ๊วอะส่วนใหญ่มันก็จะมีแต่กลิ่นขิงกับน้ำมันงาเนาะ แต่อันนี้มีกลิ่นที่หลากหลายกว่าเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
อร่อยมาก เดี๋ยวหนูชิมนี่ด้วยยอดกระทกรกที่เราอุตส่าห์ไปเก็บกันมาเนาะ นิ่มๆมันๆนะคะ แล้วก็มีกลิ่นด้วยค่ะ
ค่ะ
หนูว่าเคยคิดว่ายอดกระทกรกจะขม
ไม่ขมค่ะ
เพราะว่ายอดอย่างพวก เสาวรสมันขมนะแม่เนาะอันนี้ไม่ขมเลยนะคะ
ค่ะ
กินง่ายมาก แล้วตรงขนก็ไม่ได้คันด้วย ขนออกจะนิ่มๆนิดนึง รวมๆคือดีเลยค่ะ
ก็ต้องลองกินผักหวานทะเล ไม่ขมใช่ไหม
จืดๆมันๆค่ะ
จืดๆมันๆค่ะ
Amarin Tiwi.